บิ๊กฟุตหรือไอ้ตีนโตเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่รูปร่างคล้ายกับมนุษย์แต่มีขนดกห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ มีความสูงถึง 8 ฟุตหรือ 9 ฟุต และอาจมีน้ำหนักตัวถึง 800 ปอนด์ เรื่องราวของบิ๊กฟุตที่โด่งดังและน่าเหลือเชื่อที่สุดเกิดขึ้นในปี 1924 อัลเบิร์ต ออสแมน นักกิจกรรมชาวแคนาดา เขาอ้างว่าขณะออกสำรวจป่าบริติชโคลัมเบียเพียงลำพังคนเดียวเขารู้สึกว่าถูกอะไรบางอย่าง ติดตามและรังควานอย่างนั้นมา 3-4 คืนติดต่อกันทีแรกเขาคิดว่าเป็นเม่นหรือสัตว์อะไรสักอย่าง แต่เห็นชัดว่าไม่ใช่ จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะเขานอนหลับเขาก็ถูกบิ๊กฟุตตัวหนึ่ง อุ้มตัวเขาออกมาขณะที่นอนอยู่ในถุงนอนบิ๊กฟุตอุ้มเขาไว้นานถึง 3-4 ชั่วโมง ก่อนจะปล่อยเขาลง เขาตื่นขึ้นในเวลาที่คาดว่าคงเป็นตี 4ของวันนั้นเขาพบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่มืดมากๆแต่รอบตัวเขา มีเสียงจอแจเต็มไปหมดเขานอนอยู่ตรงนั้นจนเช้าและได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่รูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีขนดกปกคลุมทั้งตัวเนื้อตัวล่อนจ้อน อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัว ตัวที่อุ้มเขามาเป็นบิ๊กฟุตตัวผู้ซึ่งน่าจะเป็นพ่อและมีบิ๊กฟุตตัวเมียซึ่งน่าจะเป็นแม่และบิ๊กฟุตขนาดเล็กที่เป็นลูกๆอีก2ตัวออสแมนเล่าว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำท่าทีกลัวเขาหรือคุกคามเขาเลยและมันคงมีเหตุผลที่อุ้มเขามา คงเป็นเพราะได้กลิ่นอาหารและกาแฟสำเร็จรูป ที่เขาติดมาเป็นเสบียง เขาไม่กล้าที่จะหนีไปไหนจนกระทั่งสบจังหวะ ตอนที่พวกมันไปดื่มน้ำที่แม่น้ำเขารีบวิ่งหนีออกมาอย่างไวและรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งออสแมนได้ยืนยันเหตุการณ์นี้อีกครั้งโดยการบันทึกเป็นคำบอกเล่าด้วยเทปบันทึกเสียงในปี 1966 ต่อมาในปี 1967 มี footage ของบิ๊กฟุตที่มีชื่อเสียงมากที่สุดถือกำเนิดขึ้นโดยนี่คือฝีมือการถ่ายของโรเจอร์แพตเตอร์สันและบ๊อบกิมลินบันทึกภาพสัตว์ขนาดใหญ่ร่างกายคล้ายมนุษย์กำลังเดินผ่านทุ่งโล่งใกล้บับครีกแคลิฟอร์เนียในเดือนตุลาคมปี 2012 นักปีนเขารายหนึ่งเห็นสัตว์ตัวเบิ่มๆในป่าที่รัฐยูทาห์ เจ้าสิ่งนั้นลุกขึ้นยืนสองขาและเริ่มขว้างปาหินใส่พวกเขา ส่วนอีกฟากหนึ่งของโลก เรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าเยติซึ่งในภาษาเนปาลแปลว่า มนุษย์หิมะ โดยการพบเห็นในแถบนี้ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1925 โดยทอมบาซี่และเพื่อนๆของเขา กำลังพิชิตเทือกเขาหิมาลัย เขาอ้างว่าเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาด เดินสองขาเหมือนมนุษย์ ซึ่งตอนนั้นมันมืดมากๆ พวกเขาเลยไม่สามารถบอกได้ว่า หน้าตามันเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ มันตัวใหญ่กว่ามนุษย์มากๆ หลังจากนั้นประมาณ2 ชั่วโมง พวกเขาลงมาจากเขา และได้พบรอยเท้าซึ่งรอยนั้น ขนาดใหญ่เท่ากับเท้าของมนุษย์2 คนเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็มีรายงานการพบเห็นอีกเรื่อยๆ เช่นการพบเห็นรอยเท้าเยติในปี 1948 ของปีเตอร์เบิร์นที่เมืองสิกขิม ประเทศอินเดีย หรือทีมสำรวจของจอห์นแองเจโลที่ถ่ายภาพรอยเท้าจำนวนมาก ได้ที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ จนในปี 1959 รัฐบาลเนปาลจึงได้ประกาศตั้งเงินรางวัลสำหรับผู้ที่จับเจ้าสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ได้ เป็นจำนวนเงิน 5,000 รูปี หรือประมาณ 1,100 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ นอกจากรอยเท้าแล้ว ในปี 1974 ที่เนปาล มีรายงานว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่ง ถูกทำร้ายโดยเยติ ขณะที่เธอกำลังนำจามารีที่เธอเลี้ยงไว้ ไปดื่มน้ำที่ลำธาร วันนั้นเธอรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่ แล้วจู่ๆเยติตัวหนึ่งโผล่ออกมา และเข้าทำร้ายจามารีทั้ง5ตัวของเธอ ด้วยการบิดเขาและหักคอพวกมัน จนตาย เธอเห็นดังนั้นจึงกรีดร้องลั่น และสลบไป นอกจากนี้แล้วในประเทศไทย ที่อุทยานแห่งชาติแม่จริม จังหวัดน่าน ก็เคยมีนายพรานอ้างว่า พบเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนยาวรุงรัง สูงประมาณ 6 ฟุต ที่นี่อีกด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวของเยติ บิ๊กฟุต ไอตีนโต หรืออะไรก็ตามแต่ผู้คนจะสะดวกเรียกกัน สุดท้ายนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นเจ้าตีนโต ก็สามารถมาเล่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมสนุกเสมอที่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคน สำหรับวันนี้ say bye ครับ